ถ้าใช้คำโบราณจากข้อความที่คุณแม่เขียนให้มาโอ้โห ลูกๆของคนที่เขาถูกครูรังแกครับ ครูเนี่ยก็คงจะพูดถึงว่าต้องบอกว่าเป็นคนคนนั้นไม่ใช่ครูทุกคน ลูกคุณแม่ โคตรมีบุญเลยเอาภาษาโบราณมาพูด บุญเนี่ยผมแปลว่าอุณหภูมิในร่างกายนะครับ เวลาลูกเจ็บไข้เนี่ยเป็นไปได้อย่าให้ทานสารเคมี หาทางระบายความร้อนแล้วก็ ทานพวกสมุนไพรอะไรก็ว่าไป ถ้าเป็นผมนะครับจะเป็นอย่างนั้น โอ้โหคุณแม่ ถ้าคุณแม่ช้อนไม่ทันอ่ะ เขาเรียกว่าทำแต่งงานอ่ะ แล้วถ้าเป็นครอบครัวที่แตกสลาย หรือว่าไม่แตกสลายแต่ว่าไม่ได้ดูแลลูกๆอย่าง ช็อตต่อช็อตนะครับ ก็คือว่าสนิทกับลูกอ่ะโอ้โห สุดยอดนะครับผมเนี่ย ถ้าไม่มารู้เรื่องครสเนี่ยผมก็ไม่ตระหนักถึงช่วงวัยนะครับ1-15 ปี ช่วงที่คุณพ่อกับคุณแม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ สำคัญมากเลยครับ การที่จะนำพาชีวิตใหม่มาให้อยู่ใน ครอบครัวเราอ่ะเพิ่มสมาชิกอ่ะเป็นเรื่องที่ต้องละเอียดอ่อนมาก อย่าไปใช้สารเหนี่ยวนำก็คือแม่เหล็ก ไฟฟ้าประดิษฐ์ ไปตรวจสอบว่ามันเป็นเพศอะไรอย่าไปเข้าทำอะไรที่มันผิดธรรมชาติ มันจะเพี้ยนเลยครับโอกาสจะเพี้ยนสูงมากเลย นี่ไปวนๆในท้องนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยโอ้โห ทำมาให้มันดีคือดีทั้งคู่ก็คือดีทั้งพ่อและแม่แล้วไปไหนก็ไปอยู่ในป่าเลย ไปทะเลไปป่าไปเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อไป ผลิตสมาชิกโอเคนะครับ เสร็จปุ๊บ มาอยู่อีก9 เดือนเงี้ย เนาะ ยังไม่พอ อยู่9 เดือน ออกมา1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบใช่ไหมครับอย่างนี้เขาเรียกถูกไหมผมเรียกถูก1 ปี2 ปีเนาะ โอ้โหจนถึง15 ปีแม่อย่าปล่อยนะแม่ นี่มาดีนะมาถึงม.1 ม.1 แม่ยังไม่เลิก อะไรถึงปี 1อ่ะ ยังนึกย้อนแม่ลองคิดดูนะว่าวันนั้นถ้าแม่ไม่คุยกับไอ้หนูอ่ะ ไม่รู้มันไม่เล่ามันไม่คุย มันไม่นอยแล้วแม่ไม่ดูอารมณ์ไม่ดูอากัปกิริยาภาษาท่าทาง โทนเสียง แม่ครับ แม่รู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะจำครับ เพราะอะไร แทนที่ลูกเราจะไปเจอสิ่งที่ ดี เป็นธรรมชาติเรียนรู้แบบเชิงธรรมชาติเป็นไงครับเอาลูกเราไปให้เขา เอาลูกเราไปให้เขาเลี้ยง แล้วแม่ลองคิดดูลูกคนอื่นอีกอะไปเจอ กับคนคนนี้คนเดียวกันอย่าไปใช้คำว่าครูเลย ไปเจอคนแบบนี้ แน่นอนเขาอาจจะมีปัญหาชีวิต เขาอาจจะ บริการลูกเราหรือลูกทุกคนลูกชาวบ้านไม่ได้หมดนั่นแหละครับคือประเด็น ทุกคนมีปัญหาชีวิต ซะส่วนมาก รายได้ไม่พอใช้ทะเลาะกับสามีเป็นทุกข์อะไรอยู่ไม่เข้าใจอะไรอยู่สุดท้ายลูกของคุณแม่ เห็นไหม ก็เลยเอาคำว่าโง่กลับมาที่บ้านดีว่าลูกสนิทกับแม่เล่าให้แม่ฟังว่าแม่ คนคนหนึ่งพูดว่าหนูโง่โอ้ย มันได้เหรอครับ มันได้เหรอครับแม่ ให้ใครคนอื่นมาบอกว่า เลือดเราอะโง่ ไม่ได้ ดีว่าคุณแม่ reaction แล้วเป็น reaction ที่ดีคืออะไรโอ้โหผมขอ แม่ดันไปพูดว่าขยายความฝั่งลูกไม่ได้ต่อว่าครูโอ้โหแม่ ผมอยากเป็นลูกแม่คนเพิ่มเลย แม่ ไม่ว่าเขาแต่กลับปรับ attitude ทัศนคติลูกของเราเนาะ ครูก็แสดงว่าไอ้หนูเนี่ยมันโคตรโชคดีเลยมันได้น้องมันได้แม่ที่เป็นนางฟ้า ปากไม่ใช่ปาก <laughs> นางมาร แม่ ไม่รู้แม่ทั่วไปนี่สงสัยถึงโรงเรียน ตบปากครู โอเคนะครับก็โลกใบนี้มันมีทั้งสองด้านเนาะมีทั้งด้านมืดด้านสว่างก็ถือว่าคุณแม่ ตั้งข้อสังเกตเขาเรียกครสวัยความรู้สึกดีเห็นลูกแล้วผิดไปจากธรรมชาติ ไม่งั้นเขาอาจจะมาเล่าให้เราฟังเองแสดงว่าแม่กับลูกเนี่ยสนิทกัน เพราะช่วงวัยเนี่ยครับเป็นช่วงที่อันตรายมากมันมีผลต่อตอนที่โต มันจะเป็นสันดานเป็นนิสัยเป็นไส้เน่าเป็นกำพืชคือตอนเด็กนี่แหละครับ ถ้ามันถูก กดข่มอะไรไว้อะครับแล้วไม่ปลดปล่อยอะไม่อธิบายไม่พาเขาไปเล่นคุณแม่ผมฝากนิดนึงครับถึงโตแล้วเนาะ ฝากน้องให้เขา เล่นอะไรก็ได้ให้มีภาษาครสนะแม่ ก็คือให้มีอุณหภูมิในร่างกายมียาชื้นที่ชั้นผิว อย่าขาดจากความรู้สึกของอุณหภูมิ แทมโพลีนกระโดดเชือกคลานเทล ให้เขา เล่นเป็นเด็ก อย่าขาดการเล่นเป็นเด็กเพราะตอนนี้เขาอยู่ปีหนึ่งเนาะ ตัวของอุณหภูมิมันจะไปตัวตัดหรือล้างความนึกความคิดที่ไม่ดีถ้าหากเขาไปเจออะไรก็ตามในสังคมที่โหดร้าย เจอ toxic ไอตัวอุณหภูมิเนี่ยแหละแม่นอกจากเป็นภูมิปกป้องคุ้มครองตัวเราหรือเป็นอุณหภูมิที่เอาไว้เป็น burn เนี่ยครับเป็นเมตาบอลิซึมเนี่ย มันยังทำให้ความนึกความคิด ที่ตกตะกอนนอนก้นจะไปเป็นบันทึก สลายง่าย แล้วมันจะจัดระเบียบความคิดได้ไว เทมโพลีนกระโดดเชือก ขึ้นแนวเฉียงหรือคลานเอาเล่นเป็นเด็กพลิกหน้าพลิกหลัง เช้าเย็นเช้าเย็น เกินไปกว่านี้ก็ฝึกการหายอากาศถ้าคุณแม่ได้กลับมาดูคลิปผมเพราะคุณแม่กดติดตามแล้วเนาะคลิปที่3แม่เดี๋ยววันหน้าผมจะทำสั้นๆให้เขารู้จักการหายความรู้สึกเข้าไปในตัวก็คือกินอากาศให้เป็นอุณหภูมิครับ ขอบคุณคุณแม่มากที่ให้ โอกาสในการพิมพ์ถึง2ย่อหน้าใหญ่ๆผมอ่านแล้วผมจะร้องไห้ตอนแรกผมอ่านแล้วผมสะเทือนใจมากเลย ว่า เด็กโชคดี แม่ก็โชคดี ที่เด็กบอก ลูกยิ่งโชคดีที่แม่บอกและแม่ double แม่เลยก็คือ แม่เข้าใจ อธิบายให้ลูกไม่อธิบายแบบด้านมืดไม่ด่าไม่ว่าใคร แม่สุดยอดนะครับก็ให้อภัยครูครับครูต้องมีปัญหาถ้าครูไม่มีปัญหาเพราะผมรู้ดีว่าสังคมของครูมีปัญหาของ มากกว่าการเรียนการสอนสิเขามีปัญหาเยอะมากครับปัญหาครูเยอะหนักมากผมถึงไม่ค่อยอยากจะให้ ส่งเสริมลูกหลานไปเรียนกับ นอกบ้านก่อนผมอยากให้พ่อแม่เป็นครูของลูกไปก่อน ในช่วงเริ่มต้นอ.1 อ.2 อ.3 นะครับก็หวังว่ามันคงไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้สื่อสารกันครับครส.เจริญความรู้สึกครับ